สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JunelyGame อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วหลังจากที่หายหน้าหายตา หายหัวไปกว่าหนึ่งอาทิตย์เห็นจะได้นะคะสำหรับคลิปนี้ เราก็กลับมาพร้อมกับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะคะ ซึ่ง อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีเวนต์ของการ์ดตัวละคร ซึ่งการ์ดตัวละครที่เข้ามาในวันนี้ก็เป็นการ์ดตัวละครสายล้มละลายสุดโหด โหดอีกแล้ววสันอืม ไปดูกันสิว่าจะโหดขนาดไหนนะคะ ซึ่งการ์ดตัวละครตัวนี้ก็มีนามว่า น้องเสี่ยวลี่ สาวจีนจากมณฑลอู่ฮั่นวสันใช่หรือเปล่า อืม เดี๋ยวเรามาดู skill ของน้องเสี่ยวลี่กันนะคะ skill ของน้องเสี่ยวลี่ skill ที่หนึ่ง เมื่อทอยลูกเต๋าโอกาสสูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอย ในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามจะผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม ก็คือว่าเมื่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงผลนะคะ ก็จะ ก็จะสามารถเลือกไปยังข้างหน้า หรือข้างหลังได้นะคะ จะเลือกทอยไปยังข้างหน้าหรือข้างหลัง ก็ได้ และเมื่อเราทอยไปนะคะ ถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะที่เราทอยนะคะ ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มทันทีเลยนะคะ ถ้า skill ห้าสิบห้า ออกนะคะ ก็จะสามารถผลักศัตรูไปทันที สำหรับ skill ที่สองนะคะ เมื่อตกก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบห้า ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือก ทุกคนที่ผ่านด่านตรวจถูกจับ อาจจะถูกจับนะคะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ที่ตกค่าผ่านทาง พื้นที่ของฉันทั้งหมดจะเพิ่มแบบสุ่ม สองสิบแปด เท่านะคะ นั่นก็คือ skill ดักจับคล้ายๆกับชิเอลแล้วก็ริโกริกะนะคะ แล้วก็ skill หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางก็จะคล้ายๆกับแปลนยานอวกาศนั่นเองนะคะสำหรับ buff พิเศษเมื่ออัปเกรดเลเวลสูงสุด สามสิบ ถึงเลเวล สามสิบ นะคะ ก็จะได้รับพิเศษเป็นเวลา buff พิเศษเป็นเวลาสองอาทิตย์ อืม ลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะคะ buff ก็คือแปลนแมงดานั่นเองนะคะ อืม น่าจะใช่ ใช่แหละ อืม แปลนแมงดาสำหรับใครที่ไม่รู้จัก skill แปลนแมงดานะคะ ก็ไปตามหาอ่านดูกันได้นะคะ ขี้เกียจอ่าน แล้วก็อีเวนต์นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับริโกะและก็ริกะ อืม สำหรับ skill ของริโกริกะนั่นนะคะก็คือ skill ดักแล้วก็ skill เอ่อรู้สึกว่าจะเป็น skill ที่รวบรวมของการ์ดตัวละครหลายตัว skill ที่โกงนะคะก็ดิฉันก็อยากได้ค่อนข้างที่จะ อยากได้อยู่ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าเพชรเราก็มีค่อนข้างที่จะ น้อยนิดซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็สำหรับ buff นะคะของริโกริกะนะคะก็จะเป็น buff เดียวกันเลยนะคะก็คือ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะคะแล้วก็ ป้องกันการบังคับย้ายสองครั้งนั่นเองนะคะ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกหก หลังสอง turn ก็คือเป็นหมวกป้องกันนั่นเองนะคะ หมวกกำแพงเหล็กนั่นเองเนาะ แล้วก็นะคะรางวัลของการปิดอีเวนต์นะคะเมื่อได้รับเซียวลี่ก็จะได้สองร้อยเพชรแล้วก็ริโกริกะบวกอีกตัวละหนึ่งร้อยเพชรนะคะสำหรับอีเวนต์นี้นะคะก็จะมา ในรูปแบบของการสุ่มนะคะแล้วก็มีการรวมด้วยนะคะสำหรับ เอ่อ การรวมนะคะก็จะมีสามารถได้รับตัวละคร S บวกนะคะ ใช้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เพื่อที่จะรวมกันนะคะแล้วก็รับตัวละคร มีควีนอิซาเบลนะคะ มีชุดของเซลลี่เอสนะคะก็มีเพยเพยที่ถูกปลุกเข้าคาซัสสวิตลูเซียราชินีเพลงร็อกดาร์คลูเซียยูกะคิรินโกลเด้นทีพีอูนซากุระจิ้งจอกมาฮิโร่นะคะซึ่ง ตัวล่างๆสองสามตัวนั่นแหละค่ะที่ที่จะได้กันนะคะ ก็คงจะไม่ได้อะไรดีๆสักเท่าไหร่หรอกนะ แล้วก็สำหรับ เอ่ออีเวนต์การเล่นนะคะก็จะมี Tourism Line Triple นะคะก็จะได้แพ็กการ์ดพิเศษเซียวลี่บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็เล่นครั้งที่หนึ่งก็จะได้ลูกบาศก์เพชรครั้งที่สองได้ผงลึกลับสามสิบครั้งที่สามก็จะได้แพ็กการ์ดเซียวลี่ เซียวลี่ หรือเซียวลี่นะเซียวลี่อืมฉันอ่านไม่ผิดใช่ไหมอาเซียว ซอโซ่นะคะเซียวลี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหาน้องเซียวลี่กันนะคะว่า จะหายากมากแค่ไหน จะลำบากยากเข็ญกันสักเท่าไหร่ ในการตามหาน้องเซียวลี่นะคะก็จะใช้การ์ดวัตถุดิบนะคะ ไฟแดง ไฟแดงมาสั่น ไฟแดง เอ หนึ่ง นะคะไฟแดง เอ สอง แล้วก็ไฟแดง เอ สาม นะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะนำมาแลก S และก็จะใช้ S นะคะ ใช้ S ทั้งหมด ในการแลกเซียวลี่นะคะก็จะใช้ทั้งหมดสามชิ้น บวกกับ เอ่อ กระเป๋าของเซลลี่นะคะ แล้วก็เขาของเซลลี่อย่างละสองชิ้นนะคะ แล้วก็เอสสามชิ้น อืม ส่วนริโกะกับริกะนะคะ ก็จะใช้กระเป๋าของเซลลี่อย่างละสองชิ้นเท่ากันนะคะ แล้วก็ ใช้เขาอย่างละสอง แล้วก็ใช้ชุด ของเซลลี่นะคะ การ์ดเอสนั่นเองนะคะ อย่างละสองชิ้นเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็สามารถสะสม กระเป๋าของเซลลี่นะคะ สองชิ้นเพื่อนำมาแลก การ์ดตัวละครสุดฮิต ซึ่งก็ มีการ์ด ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ล่างๆ ตัวล่างๆนั่นแหละ อืม ซึ่งถ้านำมาแลกแล้วนะคะ มันก็จะหายไป การ์ดวัตถุดิบก็จะหายไปนะคะ ซึ่งเดาได้เลยว่าอันนี้ก็คือออกง่ายเวอร์แน่นอน A บวกอันนี้ก็คือน่าจะออกง่ายๆ อย่างแน่นอน แต่เรายังไม่รู้นะคะว่าตัวไหนล็อก เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันดูนะคะ เดี๋ยวค่อยสุ่ม และทุกๆครั้งที่ได้รับเขาของเซลลี่ A บวกนะคะ ก็จะสามารถนำมาแลก กล่องสมบัติอัญมณีระดับสูงได้นะคะ ก็อย่าลืมมาแลกกันนะคะ แลกแล้วนะคะ ก็การ์ดวัตถุดิบจะไม่หายไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของทางด้านร้านค้ากันบ้างนะคะ ร้านค้าของเรานะคะ ก็จะมี เอ่อ ราคาลึกลับนะคะ หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุข ยี่สิบเก้าบาท สามารถ เอ่อ ได้แพ็กการ์ดคูณสองนะคะ ก็ได้ทั้งหมดสิบใบ แล้วก็มีในส่วนของลูกอมดาวนะคะ สี่พัน ลูกอมดาวก็จะสามารถแลกแพ็กการ์ดได้หนึ่งแพ็ค ห้าใบนั่นเองนะคะ แล้วก็มี แพ็ค ยี่สิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ราคาสูงสุดก็ จะเป็น แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ปิดอีเวนต์นะคะ ก็ขาดเหลือนิดหน่อยก็สามารถมา เติมกันได้นะคะ ก็มีแพ็กการ์ดตัวละครมาขายด้วยนะคะ ราคา แปดสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็ อย่าหาซื้อนะคะ ขอบอกไว้เลยว่าอย่าหาซื้อ จะไปดูว่ามีลูกเต๋ามาใหม่หรือเปล่านะคะ ลูกเต๋าก็ไม่มี ไม่มีของใหม่นะคะ ก็ใช้อันเดิมไปก่อน อ่า แล้วก็อีเวนต์ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์การเล่นบ้างนะคะ ก็จะมีโกยเพชรโกยทองวันจันทร์กับวันพุธเช่นเคยนะคะ ก็แผนที่ในการโกยก็คือแผนที่เมิร์ดแลนด์เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีอีเวนต์สุดสัปดาห์ อีเวนต์อันดับสุดสัปดาห์นะคะ ก็สำหรับตัวละคร ที่ถูกแบนในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นไอรินกับเดวิลซินนะคะ แล้วก็จี้เครื่องรางที่ถูกแบนนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ สามวัน หมวกกำแพงเหล็กนะคะ หมวกกำแพงเหล็ก สามวัน แล้วก็ Black Edition หมวกกำแพงเหล็ก แล้วก็ แกนแม่เหล็กกักขังนะคะ แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขัง สามวัน แล้วก็คริสต์มาสแกนแม่เหล็กกักขังนะคะ สำหรับแผนที่เอ่อที่จะใช้เล่นจัดอันดับสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็น แผนที่อารีนานั่นเองนะคะ แล้วก็อีเวนต์ชนะพิเศษสุดสัปดาห์นะคะ ชนะแผนที่ใดก็ได้ เล่น และชนะทุกแผนที่นะคะ รับ ยี่สิบ เพชร สูงสุด ห้า ครั้งต่อวันนะคะ ก็รับไปเลย หนึ่งร้อย เพชรต่อวันนั่นเองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด กับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็เสาร์อาทิตย์ เวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมในช่วงเวลาอีเวนต์ล็อกอินรับรางวัลพิเศษนะคะ เลเวล หนึ่งถึงเจ็ดสิบ รับกระเป๋าของเซียวลี่ A คูณหนึ่ง เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด ถึงเลเวล หนึ่งร้อยสิบ รับกระเป๋าของเซียวลี่ A บวกคูณหนึ่ง แล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ รับกระเป๋าของเซียวลี่ S คูณหนึ่งนะคะ ระยะเวลา ยี่สิบหก มีนา ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการล็อกอินนะคะ แล้วก็กิจกรรมการเล่นทำ quest ต่างๆนะคะ ก็ รับของรางวัลมากมายนะคะ ก็จะมี ลูกบาศก์ต่างๆ แล้วก็แสง เกียรติยศต่างๆ มีตัดการ์ดด้วยนะคะ แล้วก็ รับสูงสุดนะคะ รางวัลล็อกอินในวันสุดท้ายนะคะ ก็จะรับไปเลย สองร้อย เพชรนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะคะทุกคน และสำหรับ ตอนนี้นะคะ เรามีเพชรอยู่ สองพัน แปดสิบหก ก็จะตีไป สองพัน แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกันนะคะทุกคน ก็คืออยากสุ่ม สุ่มดูซิว่าอะไรจะออกยาก อืม สองพัน ก็จะสุ่มได้ทั้งหมด สิบ รอบนะคะ รอบละสองร้อย รอบละสองร้อยเนี่ย เรามาดูกันสิว่า อ่ะ ได้หนึ่งกับสองมานะคะ ซึ่งขอเดาว่าสามออกยากแน่นอน ล็อกสามแน่นอน นั่นไง สามล็อกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะสุ่มให้หมดเลย ดูซิว่า สองพัน ที่เรามีนั้น เราจะได้ S กี่ใบ อ่ะ สามมาแล้วนะคะ ได้สามมาแล้วหนึ่งใบ ดูซิว่า อืม ไม่ได้เลย ไม่ได้สาม ได้แต่หนึ่งกับสองนะคะ ก็อีเวนต์นี้นะคะ ก็มีการรวมด้วยนะคะ สามารถเอา อ่า ได้ A บวกมาแล้วหนึ่ง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะง่าย A บวกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรวมให้ดูตอนท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวเราขอสุ่มก่อน ว่าจะได้สามบ้างไหม อื้อหือ สองล้วนเลย น่าจะยาก สาม ล็อกสาม จริงๆด้วย อื้อหือ หมดแล้วนะคะทุกคน อ่ะ สามมา อื้อหือ ได้สามมาสองชิ้นนะคะ สามารถแลก S ได้หนึ่งชิ้น ซึ่งคิดว่าในการปิดอีเวนต์ในครั้งนี้นั้นก็ค่อนข้างความหวังน่าจะริบหรี่นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้า ไม่แน่เราอาจจะเปิดได้สามรัวๆจากกล่องฟรีหรือว่าเราอาจจะได้เขา เออ มีเขาอีก เออว่ะ มันน่าจะล็อกเขาอีกด้วย อืม ยากแล้วแหละ ไม่น่าจะได้แล้วแหละ ความหวังอันริบหรี่ ก็ต้องรอเพชรจากครอบครัวในวันอังคารนะคะ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าเราจะสามารถปิดอีเวนต์นี้ได้หรือเปล่า ก็คือหวังแค่ริโกะหรือริกะสักตัวหนึ่งนะคะ ก็พอใจแล้ว เดี๋ยวเราจะมารวมกันดูบ้างนะคะว่าจะได้ S หรือเปล่า รวมสักสองคู่ อืม มันก็นะ ก็รู้ๆอยู่แล้วแหละว่ามันจะได้ตัวอะไรแบบนี้ แต่ก็อยากรวมดู เผื่อฟลุก อ๋อ ยูกะ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็หมดเพชรไป สองพัน เพชรก็ได้ S มาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็รวมไปสองคู่ก็ไม่ได้นำพาอะไรเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้แหละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บาย
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ